สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 16.4 ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ หลังจากที่ปล่อยเบต้ามาให้อัปเดตกันทั้งหมด 5 เวอร์ชัน ใครที่กำลังรอตัวเต็มอยู่ วันนี้อัปเดตกันได้แล้วครับ สำหรับ iOS 16.4 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS 16.4 ตัวเต็ม มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 16.3.1 ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะต่างจากเดิมแค่ไหน เวอร์ชันนี้จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 16.4 ตัวเต็มบน iPhone 14 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดๆ ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ความเร็วโดยรวมดีขึ้น ความเร็วดีแบบนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 14 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 14 Pro Max ปรากฏว่า iOS 16.4 ตัวเต็มใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ ที่ 4% เหลือ 6% ในขณะที่ iOS 16.3.1 และ iOS 16.3 ใช้ไป 2% หรือ 98% แม้จะใช้เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ผลที่ได้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ยังถือว่าประหยัดแบตเตอรี่ได้ดีเลยครับ การอัปเดตเป็น iOS 16.4 ตัวเต็ม ความเร็วทำได้ดี แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดๆ และเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ใหม่ๆมากมายน่าใช้ที่เพิ่มเข้ามา ชวนให้อัปเดตไม่น้อยเลยครับ อยู่ที่เพื่อนๆเลือกได้ว่าจะอัปเดตหรือไม่ เราเลือกได้ iOS 16.4.1 หรือ iOS 16.5 Beta 1 มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารีวิวและทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ